สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสีสิลงไปตัดพื้นพี่น้องตัดพื้นกับพ่อแม่พี่น้อง ลงไปกับเบิดครอบครัวพี่น้องไอ้สิขี่รถไถลง ลงกับพ่อแล้วกับแม่พี่น้องแล้วก็ลงไปหาตัดไม้ อยู่ลุ่มพุ่นน่ะพี่น้องไม้ที่บ่าวสีตัดยังบ่แล้วมื้อน่ะ เดี๋ยวสิขี่รถไถลงพี่น้อง ขี่รถไถลงพี่น้อง เพื่อเสือลงฮอดห้วยพุ่นน่ะ ลงกัน กับคุณพ่อและคุณแม่พี่น้องไปมื้อนี้ตัดพื้นในตัดไม้พี่น้อง ฝากติดตามรับชมเบิ่งคลิปต่อไปนี่แหละพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจบ่าวสีนี่พี่น้อง ขอกำลังใจ เอฟ ซี ไปทุกคนนะพี่น้อง ลงมาหาตัดพื้นอยู่ลุ่มพี่น้องมาเนี่ยลงไปตัดสามคนเพราะว่าในเฮือนก็มีเท่าสามคนนี่พี่น้องเอ้ย ลัดไปข้างนอกนี่ ลงมาหอดเลยพี่น้อง ข้ามมาเลยบดบดจังหน่อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตอนตะกี้นะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย หากับใครในจังหน่อยนี่ข้ามมาเลย ประมาณห้าหกโมงเลยพี่น้องประมาณสามสี่โมงเลย จากสีบดบด บดบดแต่ใครในจังหน่อยบัดนี้ คุณพ่อตัดไม้พี่น้อง ตัดไม้ที่เมื่อนี่พี่น้องเมื่อนั้นตัดได้ลำงาหนึ่งมันนะหมุดแดง มื้อนี้อาจสิบ่มีหมุดแดงบ่ได้เหมือนเพราะว่า หมุดมันไปเบิด ใกล้สิหักเลยบัดนี้ แล้วมันทับหัวเลย เอ็ด เสียวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังมันหักทับนั่นยิงๆนั่นเลย บักไงพี่น้องไง คือนั่นขาดได้เห็นเนาะ ไอ้สิลงกับบ่ลง นี่ มันบ่ลงหรอก ทำไมตัดขาดพู คอยลงแล้วมันกันเนาะ <laughs> คือว่าเด็กตัดไงตัดสองคนรถ
ตัดหาหน่อยไปเป็นเรื่องมันผัก
บ่ทับดอกวันนี้นะ
เห็นไหม สบายดีพี่น้องวันนี้แม่ก็มาเป็นมือกล้องให้บาซี
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ที่มีแต่หมดแรงแค่เลยมาตัดหำมัน
เออ มาตัดพื้นเมื่อเข่าเตาพี่น้องเอ้ยเอางาไหม <laughs>
ตัดผมขาดด้วยนะ
บ่มีจักนะเอาได้ ตัดมาญาติกันอยู่พอกับลูก
ไม่อยากจะดึงนะ
<laughs> ญาติกันดึงอยู่พี่น้องเอ้ย เออสิขาดหรือบ่ล่ะมันญาติกันอยู่
ขาดอยู่ว่านี่คือใหญ่แท้นี่
<laughs> เช้าเมื่อยอ่ะเมื่อยกะ
ดูพี่น้องเอ้ย ผมมีเงินซื้อจักร
<laughs> มีเด็กตัดตัดก็ดีอะฮะ
ตัด <laughs> ตัดก็ยืมเขา
ขนาดเด็กตัดยังยืมหมู่พี่น้องเชิญจะไปชื่อจัก
นี่พอนี่เขาเนาะเฮ้ย
<laughs> หนีบเลย
มันนี่
เออทำห้อนงามันให้มันเตยลง
เจ้าพ่อตัดโหดงาพวกนี้
ทางนั้นมันจะงงกันนะ
โบงเงงเลย มันสิขนาดลงมาค่ะ
เดี๋ยวผมมันเนี่ยกินธรรมดา
เออตัวกะ บัดตัวดึงมาเพื่อได้จังกินวะ นี่ไปก็กินมากก็กินมันก็ผืดแล้วอะ
เนาะคือเขาพูดเข้านี่
<laughs>
เงินเราไฟว่าวเลยนี่
เด้าไม่ตั้งนะ เด้าไม่ตั้งเด้าคนเด้อพี่น้อง
นี่ไง
แม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยกับมาแม่สิตัดเปลี่ยนมา
มันไม่เมื่อยหรอกมันผืดเนาะมันแน่น
ไม่ย่างมันเหนียวเลย
มันนี่เลย
ผมมาทำดึงดึงมากเลย
หมดแล้ว
เอามาจะอันนั้นอยู่แม่สิตัดเปลี่ยนลองเบิ่ง
แล้วเขาดึงมันผืดกันใช่
เอาสิตัดเปลี่ยนลองเบิ่ง
ฮะคือกันแล้วไผ่กันเนาะ
เอายันวะ แท้มันผืดพี่น้องเอ้ยว่าแต่ อันลูกกิน
เอ้ย
ไปก็กินมากก็กินเถอะนะ อันแท้มันเหนียว
นี่
ห่าน
อยู่ที่ก่อนฮะ มันจะแพ้คนบ่
เออหากระครึ่งหั่นล่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่ายอยู่บ้าน
<laughs>
ไง
ขาดกะขาดสู้สู้
คุณแม่เพื่อนกันยืนให้กำลังใจเลยพี่น้อง
สู้สู้ จะนักได้กินข้าวใจเบาได้กินกอยหัวใหญ่เพิ่นน่ะพี่น้อง นี่เมื่อยก็อดทนแต่ก็ต้องขาด
มันถือคนได้เปล่าเนี่ย
สู้สู้ บ่สีต้องสู้
ตัดหมูแรงเนาะเมื่อไหร่จะกันเนี่ย
บ่สีก็หากระดุกพี่น้องเอ้ยเป็นสารวิน
ดูมาจัดนักเลยพี่น้อง
อ่า ดุกมาแต่นั่นมาออกกำลังกายบัดนี้ก็พอ มาญาติได้ตัดกัน
เมื่อยพี่น้องเลย
เมื่อยก็ไป กินน้ำก่อน
กล้ามแข็งพี่น้อง จากตัวน้อยกล้ามแข็งขึ้นยักอันไหน
เอาน้ำอะไรมากินผู้ ผู้ตาน้ำผู้
น้ำเมื่อยแล้วมาตัดต่อพี่น้อง
เข้าอีกมานี่พี่น้องคือสิขาด ญาติกันอีกมานี่ พัก พักกินน้ำกินนี่ โอ้ยตื่นเลย
อืมนี่
มันหนีวะมันเด็ก
มันบุกกิ่งมาพี่บ่เฮ้ย
ตัดออกไป มันตีมันตี
เออยำกิ่งมาทางนี้
ตัดเนาะตัด
ตัดตัวนี้กันเนาะ
ตัดเนาะ
เฮ้ย
อย่ามันกิ่งมาพี่น้อง
ยำกิ่งทับแข้ง
อย่ามันกิ่งทับแข้ง ระวังไอ้ของเอ้ย ยันยันยันไม่ตัวนี้สิงึงงับขึ้นมันทับตัวนะ ระวังเลย ทับเคงนี่เนาะ
เสกหักไว้ที่เดียวได้ปีนี้บ่
อ่า เนี่ยได้ปีนี้
เจ็ดน้ำ เอานี่
ใกล้ขาดแล้วมัน
โอ้ยตื่นได้พี่น้อง
นะ เรียบร้อย ขาดโน้ไม่น้อยเลยพี่น้องเอ้ยไงเลยมึงเนี่ย
เฮ้ยคน
นี่ยังสิไปสู่คนได้พี่น้องเอ้ยไม่ครับนี่
ฮอนงานพี่น้องเมื่อเข่าเตาบัด
เอางานน้อยพี่น้อง
เอางานเมื่อเฮ็ดทาน
เฮ็ดธุรกิจมืดพี่น้องให้เปลี่ยนอาชีพกันจังหน่อย
ใช่คือบ่ฮ้อนเนาะ
เนาะน้อยแน่ใช่ไหมเนาะ
เออแนวเข่าเตาอะ
ข่าวให้มันใส่ข่าวกัน ข่าวข่าวให้มันจะยั่น
เขารักผ้าเข็นไม้ใหม่ได้น่ะ
นี่นะ
เออชาวพันธุ์ อีเต่า
เห็นไหม
ผู้เฒ่าแยง
อันนี้ พอได้คืออันนี้เหรอ
อืม ไม่ลำลำพี่น้องเอ้ยได้บักเอา มาเฮ็ดเถียงนา เอางานเมื่อเฮ็ดทานมัน
เอาเอางานอันเอาเหงาอันไปเฮ็ดเถียงหน้าพี่น้องเอาแบบ กระเทิบออก
อืม
กระเทิบบอลนั่นนั่งดินว่าง่ายกัน บอลนั่งดินบ่จอดรถบ่ประมาณนี้ เงินมันมีเงินดอกพี่น้องเฮ็ดจ้ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเฮ็ดไปที่เล็กที่น้อยพี่น้องสะสมไปที่น้อย
ตั้งเสามันไว้ชื่อปีนี้กับพี่น้องเอ้ยบ่ได้มุงหรอก บ่มีเงิน
ไม่รอนะว่าผ่าน
จากแล้วพันบ่สิเอาแข้งมาตันไปนั่น
บ่ยัง
มันปุดงาไม้กันเอาแข้งพระเจ้าได้เห็นเป็น
แต่มันร้อนเนาะ
เอาบ่ฮู้ได้เนาะบ่มันอยากร้อนมันก็ร้อนได้ใหม่ด้วย
เขาแค่ผ่ากับเขาครับพุดพุดพุดเลย
เขาได้จังหวะยันถึงแข้ง
นี่ นี่นายแนวเบิด
เอาเบิดแล้วตัวบ่มีไม้สิไปเอาอยู่หน้าป่าหน้าลุงก็บ่มีคือหมู่เนาะพี่น้อง
ส่วน
คนในบ้านก็มากินน้ำอยู่ทงนาพี่เด็พี่น้องเอ้ยนะรถไถ มาแก่น้ำกิน
เจ้าเพิ่นมาแก่เอาน้ำพี่น้อง
มากินอยู่ทงนาพี่เด็น้ำสั่ง ธรรมชาติ
น้ำน้ำสางธรรมชาติคือน้ำสางบอสีกินว่านเนี่ยพี่น้องแต่มันเป็นแบบเขาเจ้าเพิ่นคุด ว่านนี่ก็ไปกินน้ำว่านนี่ไงฮ้อน
กินน้ำอยู่ห้วยดิ
น้ำอยู่ห้วยว่านนี่
ห้อนมันก็เป็นดมฉันนะไปตากเลย
ฮ้อนเนาะ เงินไปนั่นตัดเอาเนาะ
ให้ตัดตัดเอาฮ้อนแต่อันน้อยมัน
นอนตัวน้อยก่อนนะ
อืม บ่าวสีเพิ่นฮ้อนให้แม่เป็นมือกล้องให้พี่น้อง
เลือกให้แม่เมื่อยค่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ให้แม่เฮ็ดเพิ่นย้านแม่เมื่อยเพิ่นน่ะ
งานไปก่อน มาเนี่ยตัดเอาหมดเนาะ
ใช่
โอเคพี่น้องทำมาซีก็สิเก็บภาพบรรยากาศซะเนี่ยพี่น้องเก็บพื้นก็ขึ้นรถนี่นี่ได้ปักหลายหนึ่งพื้นก็ เต็มรถพี่น้องแต่ก็ยังมาเบิดหรอกพี่น้องนี่ไง
อยากกินน้ำ
ยังเดือบักหลายพี่น้องเว้ย
บ่น้ำกินพี่น้องเอ้ย
ฮ้อ นฮ้อนโพดฮ้อนโพดพี่น้องเว้ย ความฮ้อนเฮ็ดให้ข่อยมีความสุขสุขเบิดตนเบิดโตเลยนี่ จะสิใหม่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องจะก็สิขึ้นในเมื่อไรพี่น้องเอ้ยวันนี้ขอลำลาพาจากเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซีได้พี่น้อง
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีเด้อเอฟ ซี ทุกคน
ฝากเบิ่งให้จบบ่ขามโฆษณาพี่น้องเอ้ย
ขอบมุกขอบใจเด้อพวก
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง
เอฟซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสี
บ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี
ฮอนฮอนพี่น้อง